เครื่องตัดหญ้านะครับ สตาร์ทแล้ว เครื่องมันเหมือนมันเร่งเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขฮะ เปิดก่อนนะ แล้วก็ลองสตาร์ทดู นี่ฮะ ลักษณะเครื่องเหมือนมันเร่งเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับตรงนี้นะ ปรับตรงคันเร่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ยังพอให้เราทำงานไปได้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องเอาไปเช็คนะครับ ต้องเอาไปให้ช่างนะครับ ที่มีความรู้นะครับ เช็คอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ตอนนี้ผมลองปรับตรงตัวยันคันเร่งนี่นะฮะ ตัวสายยันคันเร่งนะฮะ เรียบร้อยละ มันก็ดีขึ้นนะครับ เห็นไหม ก็เบาเครื่องนะฮะ เบาลงนะฮะ อันนี้ก็ไม่หมุนละ เดี๋ยวลองมาเร่งดูฮะ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ